สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กะมาเจอกับช่อง y Travel Farm เฮาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับทาง y Travel Farm เฮาสิพา มาเว้าถึงนะครับเรื่อง เงินประกันราคาข้าวนะครับ ที่ได้จากรัฐบาลนะครับ หรือเงินปลูกกับเงินเกี่ยวนะครับ ปีนี้ทางรัฐบาลเพิ่นแจ้งว่าเพิ่นจะให้ พร้อมกันเลยนะครับ ให้พร้อมกันในราคา 1,000 บาทนะครับ ที่ซาก็เพราะว่า เพิ่นสิท่าจ่ายเงินปลูกกับเงินเกี่ยวพร้อมกันนะครับ พูดถึงเรื่องเงินประกันราคาข้าวนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เงิน ได้ช้านะครับในปีนี้ แต่มื้อนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับว่าเรื่องเงิน 1,000 บาทไร่ละ 1,000 บาท หรือเงินประกันราคาข้าวตอนนี้ไปถึงใดแล้ว มื้อใดที่จะได้นะครับ เรา ทางผู้เกี่ยวข้องเพิ่นชี้แจงว่าจังใดนะครับ แต่ นะครับได้ในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะพาไป ฟังกันนะครับ ว่าจะได้มื้อใดนะครับ ตอนนี้เรื่องไปถึงใดแล้วนะครับ แต่มั่นใจว่าจะได้ เร็วๆนี้นะครับก่อนสิพากันไปฟังนะครับ ผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่ไร่นาส่วนผสมของเฮานะครับ พี่น้อง มานั่งอยู่ข้างคลองน้ำนะครับ หน้าเฮาจะมีคลองน้ำล้อมรอบนะครับ ผมจะเฮ็ดเป็นกึ่งไร่นาส่วนผสมนะครับ ถ้ามองไปตรงนู้นนะครับ ผมมองไปตรงนู้นจะเป็นเล้าไก่บ้านนะครับเล้าไก่บ้านของเฮาซึ่งเลี้ยงแบบ กึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ ผม นะครับ ตรงนี้ ถ้ามองสาดไปจังซี่นะครับ ก็จะเป็น สวนไผ่เลี้ยงนะครับสวนไผ่เลี้ยงนะครับ ผม สวนไผ่เลี้ยงซึ่งเกิดนอดีครับพี่น้อง เกิดนอเฮาก็เลยมาปลูกไว้ข้างคลองน้ำนะครับ ผมปลูกไว้ข้างคลองน้ำนะครับ ผม เพราะว่าเขาจะได้กินน้ำจากคลองน้ำตรงนี้นะครับ โดยที่บ่ต้องรดน้ำนะครับ ผมโดยที่ไม่ต้องรดน้ำ นะครับ หรือยามแล้งเฮาก็จะปล่อยน้ำลงในคลองนี้นะครับ แล้ว กอไผ่เฮาก็สิได้กินพร้อมนะครับ ผม สาดมาฟังทางนี้ครับพี่น้อง ก็จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผม ก็จะปลูกผัก สามชั้นนะครับ ผมมีเทิงกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ผม เบิ่งไกลๆนะครับ ด้านล่างสุด จะปลูกบักทั่วพุ่มนะครับ ปลูกถั่วเป็นแถวยาวเลยนะครับ ผม ปลูกถั่วเป็นแถวยาวไปจนสุด ป่าต้นกล้วยนะครับผมนี่เบิ้งให้ทุกเบิ้ง ถ้าเบิ้งถั่วงามๆนะครับผม ถั่วมีแต่หน่วยงามๆนะครับ ดกพร้อมนะครับ นี่คือถั่วพุ่มนะครับเป็นถั่วฝักยาวนะครับแต่ว่าปลูกแบบไร้ข้างนะครับผม นี่ครับ ดอกถั่วสวยๆนะครับผม สั้นกลางก็สิเป็นข้าวโพดนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวยาวไปจนสุดพุ่นเลยนะครับยาวไปจนสุดนู่นเลย นะครับ เดี๋ยว เฮาสิพาไป เบิ่งนะครับนี่นะครับ ครับ นี่จะเป็นคลองน้ำนะครับพี่น้อง นะครับคลองน้ำไปตลอดเลยนะครับยาวลงไปนะครับผม ด้านนั้นก็จะเป็นกอไผ่เลี้ยงตรงข้ามก็จะเป็น เล้าไก่บ้านนะครับผม นี่นะครับ ถั่วกับสียาวลงไปพุ่นเลยนะครับแล้วก็สิมีต้นกล้วยแล้วก็สิมีข้าวโพดนะครับด้านนั้นก็จะเป็นไฮนานะครับเป็นนาข้าวนะครับครับสำหรับคลิปนี้กะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเงินประกันราคาข้าวไร่ละ 1,000 ว่าจะได้ตอนใดแล้วนะครับกะพาทุกคนมาชมไร่นาสวนผสมของเราก่อนนะครับคุณนะครับอันนี้คือกอไผ่นะครับไผ่เลี้ยงนะครับ เกิดดีหลายนะครับพี่น้องเกิดดีจนว่าได้เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับแล้วก็ไปเฮ็ดหน่อไม้ เขาเอิ้นว่าอหย่างหน่อไม้อหย่างล่ะครับ อัดถุงนะครับอัดถุงไว้ถ้ากินยามแล้งหลายครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็อยากได้เอาไปกินก็ทักกันเข้ามาได้นะครับมีหลายครับ เฮ็ดแบบ อัดถุงแล้วก็มีหน่อไม้ส้มพร้อมนะครับอันนี้คือ นี่นะครับข้าวโพด ถั่วนะครับ มีแต่หน่วยงามๆนะครับเบิ่งไกลๆนะครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้านะครับผม ครับ เดี๋ยวนะครับเรากลับไปฟังกันต่อเลยนะครับว่าเงินประกันราคาข้าว ไร่ละ 1,000 จะได้ตอนใดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เรื่องไปถึงใดแล้วนะครับแล้วก็มีข้าวชนิดใดที่เฮาเฮ็ด ประกันและได้ราคานะครับผมแล้ว เป็นหยังปีนี้จังได้ซ่านะครับเงินปลูกกับเงินเกี่ยวได้พร้อมกันนะครับที่จริงเพิ่นจะแยกเงินปลูกข้าวนี่500เงินเก็บเกี่ยวข้าว500ต่อไร่นะครับแต่ปีนี้เพิ่นรวบใส่กันเลยนะครับคือรวบให้ครั้งเดียวเลยคือไร่ละ 1,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปฟังกันเลยครับว่าจะได้กันตอนใดนะครับสำหรับชาวนามีเฮแน่นอนในเร็วๆนี้นะครับไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ ก็จะพาทุกคนมาอัปเดตเรื่องของเงินประกันรายได้ หรือประกันราคาข้าวของชาวนาประจำปี 2563/2564 นะครับ อัปเดตจากนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวถึงผลการประชุมคณะนโยบายและการบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ครั้งที่ 3/2563 ที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และมีมติเห็นชอบการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2563/2564 เริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2563 สิ้นสุด ฤดูการผลิต วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ภายใต้การดำเนินงานเหมือนปีที่ผ่านมา ทางเรื่องกำหนดเป้าหมายและปริมาณต่อครัวเรือนในประเภท ข้าว 5 ชนิดดังนี้นะครับผม 1 นะครับผม ข้าวหอมมะลิ 1,500 บาทต่อ 15,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ 14,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเจ้า 10,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวหอมปทุม 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเหนียว 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน พร้อมกันนี้ที่ประชุมได้เห็นชอบมาตรการคู่ขนานประกอบด้วยมาตรการชะลอการขายข้าว กรณีมีผลผลิตออกมามากเกษตรกร เก็บเกี่ยวข้าวไว้ไม่ขาย จะมีการชดเชยให้ 1,500 บาทต่อตัน โดยให้สถาบัน เกษตรกร 1,500 บาทต่อตัน ทั้งนี้สถาบันจะได้ 1,000 บาท และเกษตรกรได้ 500 บาท นะครับ มาตรการเงินกู้รัฐบาลช่วยดอกเบี้ย 3% สำหรับสถาบันเกษตรกรและโรงสีที่ไปซื้อข้าวมาเก็บไว้ ที่ข้าวในกรณีที่ข้าวออกมามาก เพื่อไม่ให้ข้าวราคาตก และมาตรการช่วยเกษตรกรเรื่องบริหารค่าจัดการ ปรับปรุงคุณภาพรายได้ไม่เกิน 20 ไร่ ไร่ละ 1,000 บาท สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์บอกว่านะครับ อัปเดตบอกว่า เงินประกันรายได้ของราคาข้าวนี้นะครับ จะเข้าครม.ในวันที่ 21 กรกฎาคม 21 ตุลาคม 2563 นะครับ โดยที่ จะเข้าครม.แล้วก็จะดำเนินตาม process ต่อไปนะครับโดยที่จะให้เงินประกันราคาข้าวครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่นะครับไร่ละ 1,000 บาทหรือครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาทนะครับโดยประกันราคาข้าวให้5ชนิดนะครับผมก็ดังที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับสำหรับเดี๋ยวเราถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับการประกันราคาข้าวอีกเราจะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับให้ท่านผู้ฟังนะครับรับชมกันอีกต่อไปนะครับก่อนจากกันไปก็ขอแสดงความยินดีกับชาวนาทุกท่านนะครับที่จะได้เงินประกันราคาข้าวในเร็วๆนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจากกันไปแล้วฝากท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เราได้อัปเดตข่าวสารดีๆอย่างนี้ต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับ